ทำอะไรอ่ะ
ให้อาหารเบียสครับ
ให้อาหารเบียด
ครับผม
โอ้โหแล้วมันมีเบียดกี่ตัวเนี่ยสามตัวเนี่ย
สองฮะอันนี้เบียดครับ
อันนี้เบียดเหรอ
ครับผม
ขอกินด้วยเหรอ
อ่าเขามาเบียดฮะเขามาขอกินด้วย
เอาเบียดขอกินด้วยนะ ทำไมก้นน้องนางดูสิทุกคน <laughs> กินอะไรอ่ะ
<laughs> จิ้งหรีดครับ
อุ้ย โอ้โหกินเนี่ยเลยอ่ะ
อ่า อือฮึ
อือหือกินดีนะเนี่ยโอ้
นี่อันนี้ก็กินดีไม่แพ้กันเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวตก ไป
โอ้ยยากมาตกใจ
กบสีทอง
นี่ก็กำลังให้อาหารนะผมก็แต่ตัวนี่นะที่อยู่ตรงนี้กินจุกันเหลือเกินนะครับ
อือหืออร่อยเคี้ยวกรุบกรับเลยนะ
ขายังอ่อนๆอยู่นะยังจัดท่าตัวเองไม่ได้นะทุกคนนะ นี่ก็พยายามฝึกให้เขายืนท่านี้อยู่พาเขาออกมาอาบน้ำตากแดดอยู่บ่อยๆนะทุกคนนะก็แล้วผมก็เติมเป็นแสง ยู วี เข้าไปด้วยนะครับเป็นการเพิ่มแคลเซียมนะทุกคนนะช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะ นะครับเดี๋ยวเรามาให้พี่กบต่อนะ
อ๋อกิน อ้าวไม่อยากกินว่ะไม่หิว
เออ หิวเหรอไม่หิวเหรออะไรนะวันนี้ไม่กินนะ
กินกินวันนึงกี่ตัวเนี่ย
ห้าหกตัวนะ
ตัวเล็กเนี่ยนะ
อ่า
กินจุเหมือนกันนะ
อือฮึ
จิ้งหรีดตัวใหญ่ขนาดไหนดูสิ โอ้โหกินอย่างนี้เลยเหรอ
ดูฮะ อือฮึห้าหกตัวนะกินจุนะตัวเล็กอะเห็นอย่างเงี้ยน้ำหนักดีนะครับตอนนี้ฮะ ดูฮะดูพุงครับเนี่ยเดี๋ยวจะอ้วนแบบตัวใหญ่เขานะกินเยอะฮะ ส่วนลูกพี่ก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวให้ทีหลังเบ็ดใหญ่นี่ผมก็ไม่ได้ให้กินทุกวันนะผมก็ให้เป็นวันเว้นวันนะเพราะว่ามันมันอ้วนนะทุกคนนะ นี่นะ ต้องลดน้ำหนักมันหน่อย อันนี้ก็อ้วนไม่แพ้กันนะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูพี่บิ๊กเรากินหน่อยนะครับ
กินเปล่าวันนี้เมื่อวานได้ให้ปะ
ไม่รู้นะหิวหรือเปล่า เมื่อวานนี้ให้ให้อยู่นะให้อยู่ตัวหนึ่ง
วิเหล่เลเล วิเหล่ไง
อืม
วิเหล่เล
เนี่ยครับมองเห็นไหม เรียบร้อยครับ
อ๋อเขากินน้ำเนิบเหรอ
ใช่ครับค่อยๆครับค่อยๆกิน
อือหือ แบบจะหิวเหมือนกันนะเนี่ย
เออทุกคนผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับคือพี่กล้วยนะฮะหมาบ้านผมนี่แหละครับที่เป็นตัวเมียนะครับได้ตั้งท้องแล้วนะฮะทุกคนนะก็ฝากติดตามพี่กล้วยเราด้วยนะครับหมาบ้านผม
ท้องแล้ว
นี่ฮะเขาท้องแล้วนะ
ท้องกับไอ้ปัก
ใช่ครับผมก็
แต่มันเข้ากันได้นะ
ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ
มันมีใน Google อยู่นะ
อ่าอ่า
ปักกับพุดเดิ้ลผสมกันได้นะเขารักกันนี่
ฮะ ก็ไม่รู้นะว่า
ไม่รู้จะได้กี่ตัวไม่รู้จะหน้าออกมาเป็นยังไง คอย
เออ
คอยติดตามดูนะ
นั่นน่ะสิ
ว่าหน้าเขาจะออกมาเป็นยังไง
ใครคิดว่าได้พ่อได้แม่แบบไหนก็ลองพิมพ์ดูนะฮะผมคิดว่าได้เป็นตัวของพี่ปั๊กแล้วได้ขนเป็นพี่กล้วยนะ
เออตาเป็นไง
ก็
แปลกๆเลย
ลองวาดวาดภาพ
วะแล้วหน้า
เออลองลอง
ดูปักอะหน้าย่นย่นพุดเดิ้ล
อ่าอ่าอ่า
ขนเยอะ
ลองพิมพ์มาหน่อยครับทุกคนนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ
ๆว่า จะออกมาเป็นยังไงอาหมามันกี่เดือนนะเขาจะคลอด
เออ อันนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
เรายังไม่มีข้อมูลเลยนะ
อ่าฮะ
คือถ้าเขาหารังจะคลอดเมื่อไหร่เราก็จะพาเขาไปหาหมอนะ
ใครรู้ยังไงอะไรก็ ครับผม
นั่งนานไหมเนี่ยนั่งนานไปหน่อยป่ะ
เมื่อยยิ้ม
จะไปเลยป่ะล่ะ
ยิ้มยิ้ม
ไป
คนปักเลยตอนนี้
น่าจะมาน่าจะมาได้สามตัวเนี่ย
อุ้ย
โอ้
มีใครอยากได้ไหมของแปลก
ถึงแล้วหมาตัวเล็ก
มีใครอยากได้ไหมทุกคนนะ
หมาตัวเล็ก
พิมพ์มาเลยนะครับไม่ให้หรอกฮะ
มีใครอยากได้ไหม นี่พุดเดิ้ลทอยกับปัก
อือฮึ
อ้าวพี่ลงได้แล้วพี่
เมื่อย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 
นี่มองมองกบมองกบ มองกบมองกบ
<laughs> มันเกิดมา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับว่าพี่ก๊วยของเรานะครับจะได้ลูกสาวหรือลูกชายกี่ตัวกี่คนนะฮะ
กี่คนเหรอ
กี่ตัวนึกไม่ออกจริงๆนะทุกคนจะออกมาเป็นยังไง โดดเร็วเนี่ย
<laughs> จับกบจับกบ
โดดเร็วแล้วเนี่ย
จะจับกบเออ
จะวางไว้บนกิ่งนี้ก่อนนะทุกคนนะให้เขาเกาะนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปล้างกรงเขาเขาซะหน่อยฮะ
ไปแล้วพี่แชมป์ไปแล้ว
ไปไหนแล้วเอาเอามุดรูแล้วเอา
เอารอดรู ดู ดูความซนเอ้ยเดี๋ยวก็ออกไปได้เอาเอาเอาเข้า
เอาเอาดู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 
เอ้ยยังไง
โซนโซน
ดู
เอ้ยออกมานี่
เขารู้
พยายามเหลือเกิน
ไปแล้ว
ตัวอ้วนพยายามจะเข้ามาอีก ฮะ
ก็ปล่อยพวกนี้ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ให้
ปล่อยพวกนี้ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
เขาเกาะให้เขาเดินเขาเอา
อ๋อแบบ
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยดูอะไรเนี่ย
เอาแฟนไอ้กล้วยมาให้ดู
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ
แฟนแฟน
ตัวใหญ่เกินไป
แฟนลูกสาวไอ้เจ้าบ่าวนะ
ก็ลุ้นว่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชายอะ
เจ้าบ่าว ดูดูดูเว้ยไอ้ป้า
มันจะออกหน้าแบบไหน พุดเดิ้ลกับพี่ปั๊กเนี่ย
นึกสภาพหน้านายปักอะ
นอน
อือฮึ
หน้าไอ้ปัก
นอนนอน
เนี่ย
นอน
หน้าไอ้ปักจะเป็นไงอะ
หน้าแบบเนี้ย
หน้าตลกกันดูดิ
แรง โอ
โอ้ย้
ยโอเคครับเป็นไงฮะว่าที่เจ้าบ่าวหล่อไหมครับ
โอ้ดูวุ่นวายเนาะ ดูวุ่นวายนะ
เตรียมน้ำให้พี่กบเขาหน่อยเห็นไหมครับทุกคนวันวันหนึ่งนี่ผมไม่ได้ว่างไงทุกคนนะ นี่นะผมเป็นหน้าที่แบบต้องให้อาหารเอาน้ำให้กบล้างตู้ให้กบอีกนะทุกคนนะล้างตู้ให้เบียดด้วยนะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะผมก็จะทำหน้าที่พวกนี้เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะทุกคนนะก็คือไม่ว่างกันเลยฮะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยฮะทุกคนจะว่างอีกทีก็ตอนกลางคืนนู่นนะฮะดูสิครับพ่อเขาสรรหาซื้อมาฮะแล้วก็เอาหน้าที่มาให้ผมครับสุดยอดจริงๆครับพ่อคนนี้
อืมเออเออปัดหน้าปัดหน้าปัดหน้า
นี่เช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้าน้ำน้ำโดนหน้า <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็พามาดูกิจวัตรประจำวันของผมในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะทุกคนนะให้ข้าวอาหารอาบน้ำเสร็จก็ไปเรียนต่อนะทุกคนนะไม่ว่างจริงนะทุกคนนะ
อย่าลืมผ้าหลังบ้านกับจานด้วยนะกอง
ฮะ
<laughs>
มันมันคงก็ต้องตอบครับมาเลยฮะไม่งั้นเดี๋ยวค่าขนมจะลดนะทุกคนนะ
อ๋อ
สำหรับใครนะฮะหรือเพื่อนๆนะครับที่เลี้ยงสัตว์นะผมเลี้ยงตัวอะไรบ้างสายพันธุ์อะไรนะฮะตัวใหญ่ขนาดไหนก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนนะ มาอวยมาคอมเมนต์กันบ้างนะผมอวยจนเบื่อแล้วเบื่อไอ้พวกนี้แล้วทุกคนนะมันไม่มีเวลาว่างมาให้ผมเลยเนี่ย
อ๋อ
เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปตากผ้ากำลังจานอีกนะทุกคนนะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับไปแล้วครับบ๊ายบายฮะ
โอ้น่าสงสารจริง